แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อพออุ่นๆพอนี่เนี่ยเราก็เทใส่กระปุกเนาะค่ะเนาะเทใส่กระปุกเราก็รอให้เย็นคักๆแล้วก็จับโตเซ็ตโตแล้วเราก็ปิดฝาเก็บได้เลยค่ะได้หลายอยู่ค่ะอันคิดว่าสิบ่ได้หลายก็ได้ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เฮาสิมาเฮ็ดหญ้าเอ็นยืดเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกเฮาก็สิมาเคี่ยวหญ้าเอ็นยืดใส่อ้อย อ้อยจอห์นสันเนาะค่ะเนาะ ที่ใส่อ้อยจอห์นสันก็คือว่า มันมีความละเอียดอ่อนกับผิวเด็กน้อยกับผู้ใหญ่ก็คือกันอ่าก็ต้องคือกันค่ะก็ต้อง มีประโยชน์ สิบ่ระคายเคืองกับผิวเนาะค่ะเนาะแล้วข้อยก็สิใส่ครีมเอ่อข้อยใส่ออยล์ตัวนี้แหละค่ะนวดแขกเพราะว่า เอ่อ เคยอันเคยสั่งออยล์ที่แบบว่าอัน อันเป็นถังใหญ่ๆนั่น ข้อยแพ้ ข้อยแพ้คนนวดแพ้ก็เลยว่าย้านแขกแพ้ก็เลยบ่ใช้ถึงใช้บ่ดีค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมาเฮามาตัดเลยจ้า แห้งแล้วเนาะค่ะเนาะแห้งแล้วค่ะ เราก็มา กรรไกรตัดลงหม้อเลยค่ะพี่น้องค่ะเราสิมาเคี่ยวใส่กับอ้อยเนาะค่ะเนาะน้ำก็บ่มีแล้วน้ำเสด็จแล้วค่ะ ตัดลงไปเลยจ้า บ่ต้องพิธีรีตองอีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะเราเอาความเข้มข้นพอ เพราะว่าเขามีหลายค่ะหญ้าเอ็นยืดเขามีหลายเนาะค่ะเนาะ หญ้าเอ็นยืดเยอะจ้ะเราก็เสียความเข้มข้นเนาะพี่น้องค่ะ ลืมหันกล้องให้เบิ่งเนาะหันมาเบิ่งหน้ายายตานี่แหละ ครับ เปิดอ้อยเทเลี่ยงก้นแน่ค่ะเพราะว่า บ่มีน้ำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราก็สิตัดหญ้าเอ็นยืดใส่ไปเรื่อยๆค่ะ เปิดไฟปานกลางเด้อค่ะเด้อ หญ้าเอ็นยืดมีสรรพคุณหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเป็นชาเป็นยาสมานแผล มีสรรพคุณทั้งภายในและภายนอกเนาะค่ะเนาะ ผัดน้ำมันหอยก็ได้เด้อค่ะเด้อ ผัดน้ำมันหอยก็ได้เดี๋ยวงวดหน้าสิเก็บอ่อนๆมาผัดน้ำมันหอยค่ะ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยจ้าแกงอ่อมแกงอ่อมก็ได้นี่ยังว่าเตรียมไก่ออกมาแล้วว่าสิแกงอ่อมมื้ออื่น จงไปแต่แกงอ่อมน้ำมื้ออื่นค่ะ สิเอาอะนะอีหยังก็ล่ะหญ้าฟันสิงโตมาผสมแน่เพราะว่า หญ้าฟันสิงโต อันมีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆแต่สำหรับยายตานี่ว่าแม่นอ่อนๆเด้อ แห้งอีหลีนี่แหละยาฟันหญ้าฟันสิงโตเนาะค่ะเนาะ เป็นยาระบายแห้งอีหลีสำหรับข่อยแต่ว่ากินพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเข้าห้องน้ำ นับเทียก็บ่ได้ค่ะเป็นกินยอดสองยอดก็คือกันแต่บ่แม่นว่าท้องเสียเด้อค่ะเด้อ ระบายดีแบบ ไม่มีปัญหาไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดเลยจ้า อันน่ะผักสะเดายังบ่ทอหญ้าฟันสิงโตเนาะค่ะนะว่าหญ้าฟันสิงโตนี่ ระบายดีอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ระบายดีสุดๆจ้ะ บ่ต้องกินยาระบายยาก เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนหนึ่งกับปั้นเห็ดน้ำยานางใส่ตู้แข็งไว้แล้วค่ะ ผู้ที่หนึ่งเพิ่นตำก้อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ตำก็ได้เด้อค่ะเด้อบ่ตำก็ได้เคี่ยวได้คือกันค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอันเพราะมันน่ะนะเพราะเราเคี่ยวโดนๆนะมันก็มันก็เละพี่น้องค่ะ เฮ็ดเป็นอ่า น้ำมันใส่ผม น้ำมันนวดน้ำมันทาหน้าทาผิวได้หมดเลยค่ะแต่ว่าส่วนผสมสิแตกต่างกันน้ำมันใส่ผมก็คือว่าสิต้องเอา oil แล้วก็เอาอ่าวัสลีนซื่อๆเนาะค่ะเนาะ เอาอันเป็นพวกครีมนงครีมนวดใส่บ่ได้มันสิแตกขุมตาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องค่ะเริ่มยุบเนาะค่ะเนาะเริ่มยุบเขาก็มาค้นซอยแน่ค่ะ ค้นซอยแน่เนาะค่ะเนาะเริ่มกลับลงไปค่ะ ยังบ่หลายค่ะยังบ่หลายเอาไว้จะผัด เอาเอาไว้จะผัดค่ะนะว่าผิดเอาไว้จะแกงอ่อมใส่ไก่ค่ะ หอมหอมพี่น้องค่ะ เดี๋ยวน้ำที่น้ำที่ยืดติดค้างอยู่ในอยู่ในหญ้าเอ็นยืดเฮาเดี๋ยวเฮาเคี่ยวไปจักหน่อยก็ละลายออกหมดเนาะค่ะเนาะ สิเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ประมาณเกือบชั่วโมงพู้นล่ะค่ะลองเบิ่งว่าเอ่อ หญ้าเอ็นยืดเฮาสิเปื่อยตอนใดเนาะค่ะเนาะเฮาก็จั่งมาเฮาก็จั่งมากรองกันค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จงอันน่ะจงพะนะ ลูกเป้ากับลูกผิด ทิ่มไว้จนอ่าจนอุ่นๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันร้อนเฮาสิบีบบ่ได้ค่ะ เบิ่งหน้าตา เขียวโจนพี่น้องค่ะ เขียวว้ายลูกแม่นั่นเห็นบ่ สกโลกซนลนกับแม่นข่อย ไม่มีใครเกิน ไม่มีไผเกินยายตา เลี้ยงโศกโลกซนลน เป็นตาน้อยเด้อค่ะเด้อ ว่าแม่นของก็เป็น หรือจั่งใด เป็นตาใดเท่าใดค่ะโอ้ยสิได้อ้อยอยู่ในนี่นะ นี่ค่ะ โอ้ยนั่นนั่นนั่น บีบเอาค่ะผ้า ผ้าขาวนี่ใส่กับ ยาใบยานางใส่กับของพวกนี้โดยเฉพาะเบิ่งสีเอาโลดพี่น้องค่ะว่าเป็น สีอ้ออ <laughs> สีอ้ออ ตุ้มไข่เกินมันสิไปดูดเอาน้ำมันข้างล่าง เขียวโจน สีเขียว ว่าสีเขียวจักชั่วโมงเคิงซัดใส่เพราะมันสองชั่วโมงพอดีลืมข้าว โอ้ยว่าอุ่นๆก็ยัง สีฮ้อนๆอยู่ค่ะ เห็นว่าพี่น้องค่ะดูบางมือเจ้าของ สี สีของ หญ้า เอ็นยืด หอมเป็นตะไนายค่ะ สรรพคุณ หลากหลายเด้อค่ะเด้อ เป็นยาสมานแผล ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน เป็นชาแก้ไอเดี๋ยวสิ เฮ็ดชาแก้ไอนำ สิไปเด็ดสิไปเก็บไม้ให้มันโป่งยอดอ่อนๆมานี่โป่งยอดอ่อนๆจั่งซี้เอามาหั่นน่ะมาผัดขนาดอันเก็บมากะตาบักใหญ่เฮ็ดน้ำยานางได้สามอันแล้วก็มาเคี่ยวเอาอันนี้เคี่ยวเอาน้ำเฮ็ดครีมนวดก็ใช้เวลาอยู่ค่ะใช้เวลาคักอยู่ก็สิมาล้างมาตากมาเคี่ยวเนาะค่ะเนาะแต่ตอนเคี่ยวแล้วแล้วนี่บ่โดนดอกค่ะบ่โดนเสร็จแล้วจ้ะเบิ่งนะพี่น้องค่ะแล้วล่ะค่ะสีสีของน้ำเอ่ออันนี้สีจากธรรมชาติของใบนะของอะไรหญ้าเอ็นยืดเด้อค่ะเด้อแนวที่เฮาสิใส่เนาะค่ะเนาะแนวที่เฮาสิใส่ก็คือวัสลีนวัสลีนสิซอยให้อะนะใส่ก็บ่หลายแล้วค่ะเพราะว่าเฮามีครีมนวดอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะแนวที่เฮาสิใส่ก็คือวัสลีนสิซอยเฮ็ดให้เอ่อครีมนวดเฮาจับโตเนาะค่ะเนาะเพราะว่าครีมนวดเฮามีอยู่แล้วเฮาแค่ว่าเอาครีมนวดเฮาผสมลงไปให้อันน่ะมีส่วนผสมของหญ้าเอ็นยืดเข้าไปค่ะยามนวดแขกแก้เมื่อยแก้ปวดเนาะค่ะเนาะเป็นสมุนไพรชั้นเลิศเลยค่ะคุณใช้ขาคุณใช้ว่าคุณใช้ปวดขาปวดแบบใดคะปวดจากสะโพกลงไปบ้านเฮาเอิ้นตาหนกเอี้ยงเนาะจ้ะเนาะปวดจากสะโพกลงไปบ่จ้ะปวดจากสะโพกแลนลงขาแลนลงขัดแลนลงเอ่อเอิ้นว่าไงล่ะเอิ้นลงเอ่อแลนลงขาต้ยตีแลนลงขาน่องน้ำน่องเฮาแลนลงไปหาแลนลงไปหาอันบีแข้งเนาะค่อยก็สับล้าวล้าวดอกพี่น้องค่ะแลนลงไปหาขาแข้งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเสียนเอาอาพาเป็นหุ่นเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อผู้ปวดไหล่ผู้ปวดไหล่ให้น้องเราอั่นมีเวลาก่อนข่อยก็บ่อั่นคันมีแขกข่อยก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องค่ะเอามื้อใดที่แขกบ่นัดเนาะค่ะเนาะช่วงนี้อากาศดีแขกก็บ่ได้มานวดโดนแขกก็อยากนวดพี่น้องค่ะสองอาทิตย์แล้วค่ะเฮ็ดงานนี่แหละค่ะส่วนผสมเฮาก็ผสมครีมนวดตัวนี้อะนะหมอนวดจากปฏิวัติโฆษณาให้ข้าเจ้าหมอนวดจากกันนะเวียดนามเอาให้เป็นหมู่เป็นนั่นไปตกป่าหูจักกันก็เลยลึงกัน เพิ่นเลยเอาให้มาค่ะ ผสมลงไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราตั้งไฟไว้อ่อนๆเคี่ยวบ่ต้องเดือดเด้อค่ะเด้อตั้งไฟอ่อนๆเคี่ยวให้อ่าครีมนวดให้วาสลีนเฮาละลายเนาะค่ะเนาะ ใช้เวลาบ่โดนดอกค่ะ ขั้นตอนนี้แค่ให้อันอ่า ครีมนวดเฮาละลายวาสลีนละลายค่ะผู้ที่นึงเพิ่นก็ใส่น้ำมันบักพร้าวนำเด้อค่ะเด้อ อันนี้นะ คือว่าเฮามีครีมนวด อยู่แล้วเฮาก็เลยบ่ได้ใส่อิหยังมากมายเฮาใส่แต่ครีมนวดเฮาเพราะว่าเฮาอยากได้ส่วนผสมของ อันหญ้าเอ็นยืดเข้าไปเนาะค่ะเนาะให้ ให้มันมีประสิทธิภาพหลายขึ้นให้มันมีเอ่อ ตัวยาเพิ่มขึ้นเพราะว่าครีมนวดในเมืองไทยเฮาอันนี้อันนี้ได้ความอนุเคราะห์จาก พี่นันเด้อค่ะเด้อรู้จักกันมาแต่เข้าโรงเรียนแต่สิบเอ็ด สิบสองปี แต่ช่วงโควิดนี่ก็บ่ได้ไปหากันจักเที่ยก็มาอยู่เอามาเรามาเอาเห็ดอีหยังก็ล่ะเรามาเอาเห็ดหูหนูมาเอาอันอีหยังอีก แต่ก็บ่ได้เข้ามาหากันดอกค่ะมาเอาแค่หน้าบ้านแล้วนางก็กลับ เดี๋ยวนี้แล้วก็เปิดร้านนวดคือกันพี่น้องค่ะแล้วก็ขนมาแตะบ้านขนมาแตะบ้านก็มาแบ่งน้อง ช่วงก็น้องป่ามาบ่ได้เมียบ้านเนาะค่ะเนาะว่าสิเมียปีนี้ก็ว่าสิเมียเดือนหน้านี่ก็เลยเขาก็เลยยกเลิกแล้วพี่น้องค่ะบ่ได้เมียค่ะบ่ได้เมีย ก็เลยเป็นนั้นว่า เลื่อนไปอีกเนาะค่ะเนาะเลื่อนไปอีกค่ะ เลื่อนไปอีกบ่แน่อาจจะได้กลับปีใหม่เด้อค่ะเด้อเบิ่งก็เนาะ มีตัวนี้มีน้ำมันบักพร้าวซื้อมาตรงกรุงเทพค่ะซื้อมาตรงกรุงเทพแม่นบ่ฮะบ่บ่แม่นซื้อมาจากพัทยา โดนแล้วแต่ว่าเอ่อ กลิ่นหอมอยู่หั้งบ่หอมคักบ่บ่เย็นคักบ่แสบ ออกบ่แสบร้อนแหมพี่น้องค่ะข้อยก็เลยบ่ได้ใช้เพราะว่า เอ่อคือจั่งมัน ความร้อนบ่พอยามเวลานวดแขกมันก็มันก็บ่ค่อยซอยเนาะค่ะเนาะแต่ก็มันก็ก็ดีดีสำหรับคนที่บ่มักแสบค่ะ ดีสำหรับคนที่บ่มักครีมร้อนๆเนาะค่ะเนาะ ข้อยผัดมักครีมร้อนๆแขกข้อยคือกันเดะพี่น้องแขกข้อยก็เป็นบ้านำผู้นวดเอาเลยว่าแต่อันใดดี มักซ้ำมักกิน คันแม่นร้านนวดธรรมดาแขกมานวดธรรมดาเขาก็สิบ่มักดอก อันนี้แขกเอ่อเขาเจ้าเจ็บเขาเจ้าปวดมาเขาเจ้าก็ว่าเอาเลยเจ้าว่าอันใดดีเอาไปเอามาก็พากันมักครีมมักกิน กลิ่นของครีมนวด ที่เฮาเฮ็ดให้ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้อันนี้ครับใกล้สิละลายแล้วค่ะใกล้สิได้แล้วแค่ว่ารอให้ละลายให้ละลายเข้ากันแล้วเราก็จั่งมาเทใส่กระปุกเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ขั้นตอนก็มีซ้ำนี่แหละค่ะบ่ได้หลาย ขั้นตอนก็มีซ้ำนี่แหละบ่ได้หลายเดี๋ยวงวดหน้าสิมาเฮ็ดอันน่ะ ใส่วาสลีนแล้วก็ เอ่อ ออยจอห์นสันซื่อๆให้น้องป่าใส่ผมตัวนี้เฮาเฮ็ดนวดค่ะตัวนี้เฮาเฮ็ดนวดเดี๋ยวงวดหน้าสิมาเฮ็ดเอ่อครีมหมักผมหรือว่าเป็นพวกอัน ทาผิวก็ได้เนาะค่ะเนาะทาผิวนำ อันนี้แก้ปวดแก้เมื่อยค่ะ แก้ปวดแก้เมื่อยแก้กล้ามเนื้ออักเสบอีหยังจั่งซี้ นี่ค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วจ้าเฮาเดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็ต้องมาเทใส่พิมพ์เนาะค่ะเนาะโอ้เทใส่พิมพ์พะนะปานเฮ็ดขนมเค้กข่อยก็เลยเทใส่กระปุก เทใส่กระปุกค่ะรู้สึกว่ามีอ้ายน้ำอยู่นะรู้สึกว่ามีอ้ายน้ำอยู่นะคันคันมีอ้ายน้ำคันเฮาเคี่ยวแล้วมันก็สิมันก็สิค่อยระเหยออกค่ะ ค่อยระเหยออกเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเรารอจักหน้อยเราจังมาเทใส่กระปุกเนาะค่ะเนาะเทใส่กระปุกตั้งไว้นี่ก่อน เอาตั้งไว้นี่ค่ะเอาตั้งไว้ให้เย็นไว้ให้เสร็จโตเดี๋ยวอันอาภาว่าสิพาไปเก็บสตรอเบอรี่มากวนค่ะมากวนแล้วก็มาไว้เด็กน้อยกินมากวนแล้วก็เฮ็ดแผ่นคือบักม่วงแผ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยแต่งตัวรออาภาจังว่าอาภาสิมาหับค่ะพ่อใหญ่ไอไอ แล้วก็ นวดข้อมือไปนำอันถือโอ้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 น้ำนวดข่อยเหียซะเนาะโศกโลกส้นล้นคือเก่าพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิไปเก็บบักสตอสตรอเบอรี่มากวนกะว่าสิไปเก็บเอ่อมันมันมันสิมีช่วงนี้แหละค่ะแล้วก็สิบ่โดนคันแดดดีๆนี่ไว้ไว้อันสิมากวนแล้วก็สิมาเฮ็ดแผ่นเฮ็ดแผ่นไปเมียบ้านนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอ่อสิมีรางวัลพิเศษคือว่าสิเบิ่งสิไล่เบิ่งเนาะค่ะเนาะเอ่อสิไล่เบิ่งว่าพี่น้องผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์หลายก็มู่คอมเมนต์หลายก็มู่แล้วก็สิมีสตรอเบอรี่กวนแอปเปิลกวนตากแห้งแน่อันนั้นนั่นโน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะเอาไปฝากพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะเอ่อ กะบ่มีอย่างหลายค่ะ เฮ็ดให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อรางวัลพิเศษ <laughs> รางวัลพิเศษคันอยากซิมเนาะค่ะเนาะคันอยากซิมอันสตรอเบอรี่กวนสตรอเบอรี่กวนแอปเปิลกวนคือบักม่วงบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายตาคนไกลบ้านค่ะ ใช่ละค่ะพ้อกันในป่าสตรอเบอรี่พี่น้องค่ะโชคดีมีเงินใช้รวยๆสักคนค่ะสวัสดีค่ะ